โอ้เพื่อนๆครับพายุเข้าแล้วครับผม ที่บ้านผมตอนนี้โอ้ต้นกล้วยต้นมะละกอครับ โอ้ยตายแล้ว ตอนผมมาให้อาหารปลาก็ยังนั่นอยู่นะครับ มาแล้วโอ้ลูกก็มาจากเตะบอล โอ้ดูต้นกล้วยผมเหมือนจะหักเลยครับผม
เห็นไหมพี่พี
ดูกอพงกอไผ่มาแล้วพี่พิกมาถึงแล้ว มาลูกเข้ามา โอ้ยอันตรายครับแบบนี้ พายุเข้าแล้วครับนครพนมมืดหน่อยนะครับเพื่อนๆ แต่อยากให้เห็นบรรยากาศจริงๆครับ ดูครับดูต้นกล้วยผม
แล้วมึงไม่รู้เหรอว่าฝนตก ใช้ตอนมันอยู่มันก็มา
นี่ครับแม่ โอ้ต้นมะละกอผมจะหักเนี่ย
แล้วเขาก็จะเอามาส่งก็ต้องนมไปหา
ลมครับฝนยังมาอยู่แต่ไปปล่อย หนัก กลัวต้นกล้วยผมที่หัก โอ้ฟ้าแลบครับ
เอาไปย้อนเนาะ
นี่ครับ โอ้น่าจะหนักครับคืนนี้ น่าจะเป็นฝนส่งท้ายครับ ดูครับ โอ้บ้านเราอยู่กลางทุ่งด้วยดูต้นไผ่ฝั่งนู้นครับ ไผ่ล้อลมโอ้ เดี๋ยวจะไปดูด้านหน้าบ้านนะครับจะได้มีไฟส่องหน่อยครับผมข้าวด้วยกลับไปลืมของ มาไม่ได้เลยครับตอนนี้ ฝนมาถึงละลมเริ่มสางนิดนึง นี่ครับ โอ้ดู ละอองฝนครับ ต้นมะละกอผม บรรยากาศสุดคลาสสิกนะครับ น่ากลัวตั้งหากครับผม มาแล้วครับค่ำนี้ที่นครพนมนะครับ โอ้ทั้งลมทั้งฝนครับวันนี้ น่าจะหนักสุดในรอบปีครับ ดูต้นกล้วยผมเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ สังเกต การไหวเอ็นนะ โอ้ภาวนาอย่าให้ต้นกล้วยหักอุตส่าห์ปลูกมาไว้หลายปีแล้ว